ช่วยหน้าล้างตาเป็นจั่งใด
แล้วก็ให้ แล้วเบิ่งบ่เห็นคัก ก็จะสิเฮ็ดแนวใดฮะ
โอ้ ยามมื้อเช้ายังเหงื่อออกเนาะ นี่แหละนะ
ตุ๊กไปซื้อ
อ้าว นี่ไง นั่งแม่ เก็บแป้งในถุง แป้งในถุงเพิ่นก็มี ตะพอน
แม่นมีผมมีสางสาง ถุงเพิ่นบอก เรื่องของอยู่ถุงมันน่ะ
มันบ่แป้งน้ำแดงบ่
เออ มีแล้วแล้วไป อ้าว เป็นจั่งใด ฝันดีอยู่บ่ นอนหลับฝันดีอยู่บ่ หรือจั่งใด
สามตัวเด้อ
ค้ำสิคุณ เออ เอา แก้ความฝัน สามตัว โชคดีถึงเลข เลขไปนี่คือออกทั้งวันจันทร์วันพฤหัส วันจันทร์วันพุธ บ่จักซื้อ
บ่แล้ว
จันทร์วันพุธวันศุกร์
วันศุกร์ก็บ่ออกอีก ไปออกวันจันทร์พู้น คือวันที่กรรมกรนี่แหละ นี่เลขไทยออกวันเสาร์เลย
จันทร์พุธ
เฮา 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 เฮาเป็นที่เยี่ยม เฮาเสียที่เสียหมดเสียไม่ว่า เฮาสร้างสร้างสร้างในเอราวัณ เฮาฝันฝันฝันคืนนี้ ฝันคืนนี้ ฝันล้นฝันหลาย ฝันว่าเพิ่นมีคนเห็น ภาพฝันของกาย ฝันเพิ่นจับไข่ป้อน ฝันให้แก่เฮาหมดตัวแล้ว หอย ฝันว่าน้องพี่จับจอง
อ้าว ปิดแล้วบ่ กินข้าวกับหยัง
ความฝันนี้นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสน แบมือไปได้แก้วมณีโชติ โทษให้ได้มาแผ้วพา ให้มีบุญมันได้มาบังเบียด สัพพะมันจะให้หายไปวัดตัวของพี่น้องสหายอยู่